สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Funova นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาอยู่กันที่ ST ศูนย์เก้า กันต่อนะครับ เรียกว่าลงวันเว้นวันนะครับ ให้เผื่อเวลาตัดต่อกันนิดนึงนะครับ ก็อ่ะ deck ยามาโตะเนี่ยเรียกว่าอะไรดี สวยงามนะครับ ตามท้องเรื่องนะครับ เรียกว่ามันเป็น deck starter ที่ผมมองว่าตัวหน้าปกน่ารักนะครับ แต่ว่าของข้างในเนี่ยเท่าที่ผมอ่านมาเนี่ยอาจจะต้องรอ โอ พี ศูนย์สี่ เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันขึ้นสายใหม่ไปเลยนะครับ เรียกว่าอะไรดี มันขึ้นสายใหม่ไปเลยจริงๆ แบบสายใหม่ไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเอามาเล่นตอนนี้เนี่ยผมว่าของมันยังขาดค่อนข้างเยอะนะครับเอาล่ะเพราะว่ามันเป็นสายใหม่ยังไง เพราะว่ามันคือวาโนะสีเหลืองครับ การที่วาโนะไปอยู่สีเหลืองเนี่ยมันทำให้อ่าเรียกว่าอะไรดี เป็นการเปิดไอ้นี่ใหม่เลยนะครับ เปิด เปิดไทยใหม่ไปเลยนะครับ เริ่มจาก ยามาโตะของเราก่อนนะครับ ยามาโตะนะครับ เสียบหนึ่งด้งนะครับ ใน turn ฝั่งตรงข้าม ถ้าเรามี life สองหรือต่ำกว่านะครับ ตัวนี้จะบวกพันหนึ่ง ซึ่งผมมองว่าก็เหมือนยืน หกพัน นอก turn นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็น lead ที่ใช้ได้นะครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเก่งประมาณไหนนะครับ แต่ว่าการที่ยืน หกพัน เนี่ย มันจะทำให้ ตัวของน้องเนี่ยโดนตีเข้ายากมากขึ้นนะครับ เพราะยังไงสุดท้ายแล้วแต่ leader เราต้องตีอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ยการที่เสียบดงไว้หนึ่งใบแล้วแบบมี life ต่ำกว่าสองแล้วเป็นแบบเป็น หกพัน ก็ถือว่าโหดอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะครับ ต่อมาเป็นโอเด้งนะครับ อันนี้ให้มาสองใบนะครับ โอเด้งบอกว่าเสียบหนึ่งด้งนะครับ จะกลายเป็น double attack นะครับ และเมื่อตัวของโอเด้งโดน เค โอ เนี่ยทิ้งการ์ดบนมือสองใบนะครับ สามารถเอา life ไปบน อ่ะ เอากอง deck ไปบนสุดมาเป็น life ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เหมือน heal หนึ่งนะครับ ก็ สำหรับผมแล้วก็ยังรู้สึกว่าธรรมดาไปนะครับสำหรับตัวโอเด้งนะครับ ต่อมานะครับตัวที่ไม่รู้ว่าในอนาคตจะมี combo หรือเปล่านั่นคือ เอสนะครับไล่หกได้ เจ็ดพัน นะครับ ใน ทำได้หนึ่งครั้งนะครับอ่าเมื่อ character นี้โดน เค โอ นะครับ เราสามารถที่จะ trash life ทิ้งนะครับ แทนการโดน เค โอ ได้หนึ่งครั้งนะครับ แต่มันเขียนมันเขียนว่าได้ครั้งเดียวนะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะได้ครั้งเดียวนะครับ ก็คิดว่า คงไม่ใช่แบบว่า reset ทุก turn แน่นอนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นครั้งเดียวจริงๆเลยนะครับ ซึ่งก็อ่ะการที่เรา trash life ทิ้งแล้วมีบอร์ด เจ็ดพัน อยู่ ผมว่าตัวนี้โอเคนะครับ เอสเนี่ยน่าจะมีอนาคตนะครับ ต่อมานะครับตัวนี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้แต่ให้มาสี่ใบนะครับ อันนี้เนี่ย ถ้าออกจาก trigger เนี่ยมันจะ นอน cost สองนะครับจับ cost สองหนึ่งใบ rest นะครับแล้วก็เอาใบนี้ขึ้นมือนะครับก็เป็นใบที่ธรรมดามากๆนะผมก็ไม่รู้ว่ามันเก่งยังไงเหมือนกันนะอ่ะแล้วก็ต่อมาเป็นอุนตินะครับอันนี้เป็นวานิลาเลยนะครับข้ามนะครับต่อมาเป็นไคโดนะครับไคโด life เอ่อไล่สี่ได้ ห้าพัน นะครับติดหนึ่งด้งนะครับถ้า life เราต่ำกว่าสองนะครับก็ตัวนี้จะไม่ถูก เค โอ จากการ battle นะครับพูดง่ายคือโดนตีไม่ตายนั่นเองนะครับก็เฉยๆเหมือนกันนะครับโมโมโนสุเกะนะครับใส่มาเลยนะครับใส่เดลมาเลย ข้าม ตัวนี้ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเหมือนกันนะครับจำไม่ได้นะครับไล่สามได้ สองพัน เป็น blocker นะครับแล้วก็เมื่อบล็อกนะครับเราสามารถ หยิบ life หนึ่งใบขึ้นมือนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันจะบวกพลัง สี่พัน นะครับเป็น หกพัน ก็ไม่รู้ว่าดียังไงเหมือนกันแต่ก็ไล่สามแล้วนะครับพลังเยอะกว่านี้หน่อยนึงก็ก็น่าจะดีกว่านี้นะครับพอมันเป็นแบบ สองพัน หยิบ life ได้ หกพัน มันก็ ก็ยังไม่ตอบโจทย์นะสำหรับผมแล้วควรจะได้สัก เจ็ดพัน นะอุตส่าห์เสีย life แล้วหนึ่งใบนะครับ อ่าใบนี้นะครับ ชื่ออะไรก็ไม่รู้อีกแล้วนะครับพวกฝั่งโอเด้งนี่คือไม่รู้เลยเลยนะครับอ่าติดหนึ่งด้งครับเมื่อโจมตีนะครับอ่า หยิบ life ใบบนสุด หนึ่งใบนะครับเราก็สามารถที่จะ เล่นคอร์สสี่นะครับที่ติดที่เป็นสีเหลืองที่ติดวาโนะนะครับได้หนึ่งใบนะครับ ก็เอ่อ ก็ไม่รู้ว่าเก่งยังไงเหมือนกันนะครับก็ข้ามแล้วกันนะครับ แล้วก็มาเป็นน้องซามูไรตัวนี้นะครับ น่าจะอยู่ฝั่งไอ้นี่มัน ชื่ออะไรวะเนี่ย <laughs> จำไม่ได้แล้วนะครับเอาเป็นว่าเมื่อออกจาก trigger นะครับ เค โอ cost หนึ่งนะครับแล้วก็เอาใบนี้ขึ้นมือนะครับก็เรียกว่าได้ เค โอ ด้วยแล้วก็ได้ขึ้นมือด้วยนะครับลูฟี่ใส่เดลนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับอ่ายามาโตะนะครับในชุดนะครับเรียกว่าเป็น character ยามาโตะนะครับไล่สามได้ สามพัน นะครับมีกา สองพัน นะครับเมื่อตีนะครับสามารถที่จะหยิบ life หนึ่งใบขึ้นมือนะครับหลังจากนั้นเนี่ย power บวก สองพัน นะครับก็เป็น ห้าพัน นะครับ ก็ก็ตีแรงอยู่แต่ว่าก็ไม่มีอะไรอยู่ดีนะครับยามาโตะร่างน้องหมานะครับ อ่าสัตว์ในตำนานนะครับเป็นสัตว์ปีศาจในตำนานนะครับไล่ห้าได้ เจ็ดพัน วานิลาล้วนๆนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วก็มาเป็นใบนี้นะครับนี่ใบนี้ถือว่า เป็นหนึ่งในใบที่ผมชอบนะครับจ่ายหนึ่งนะครับถ้าเรามี life สองหรือต่ำกว่านะครับเลือก character หรือ leader ฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบลบ สามพัน นะครับผมถือว่าเป็นการลบที่แรงนะครับแล้วก็ trigger ค่อนข้างดีด้วย trigger ก็ทิ้งการ์ดบนมือสองใบนะครับแล้วก็เอาการ์ดบน life ไปเอาการ์ดบน deck ใบบนสุดนะครับเอามาเป็น life นะครับใบบนสุดเช่นกันนะครับอันนี้ถือว่าเป็นใบที่ดีนะครับแล้วก็ใบที่ดีกว่าก็คือใบนี้นะครับใบนี้เนี่ยเป็นใบที่ผมว่ามองว่าเก่งนะครับไล่สองได้ สี่พัน นะครับและถ้าเรามี life สองหรือต่ำกว่านะครับสามารถเอา character cost สามของคนตรงข้ามหนึ่งใบนะครับไป วางบน life นะครับอ่า ก็ผมถือว่าเออวางบน life หรือใต้ life ไปบนของฝั่งตรงข้ามได้นะครับก็เป็นการเคลียร์บอร์ดแล้วก็บวก สี่พัน ไปด้วยแล้วก็เคลียร์บอร์ดเขาไปด้วยนะครับประมาณนี้ส่วนการ์ดที่ผมมองว่าน่าสนใจในชุดนี้นะครับนั่นก็ยังไม่พ้นอีเวนต์สองใบนี้นะครับนี่อีเวนต์ใบนี้แล้วก็อีเวนต์ใบนี้นะครับส่วน character ที่ผมว่าน่าสนใจเลยนะครับที่คิดว่าได้ใช้แน่ๆเนี่ยก็น่าจะเป็นใบนี้นะครับนั่นคือเอสนะครับ แล้วก็ทางด้านของเคมอนนะครับเอ้ยทางด้านของโอเด้งนะครับผมเชื่อว่าสี่ใบนี้นะครับวางเบียดไปหน่อย วางสี่ใบนี้นะครับถ้าใครซื้อมาเนี่ยผมเชื่อว่าอนาคตน่าจะได้เล่นนะครับเพราะว่ามันแปลกมากเลยนะครับเพราะว่าตัวของเอสเนี่ยติดวาโนะด้วยติดไทวาโนะด้วยแล้วก็ติดไทของทางด้านหนวดขาวด้วยนะครับผมเชื่อว่าอนาคตน่าจะได้ใช้แน่ๆนะครับส่วนโอเด้งเนี่ยติดเทคเป็นวาโนะนะครับแล้วก็ ติดเทคเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะกลุ่มตะวันอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้นะครับประมาณนั้นนะครับก็รอดูนะครับว่าใน โอ พี ศูนย์ สี่ เนี่ยจะมีอะไรมาต่อเนื่องกับสี่ใบนี้หรือเปล่านะครับประมาณนี้นะโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอลากันตรงนี้เลยแล้วกันนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ